รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมธรรมสาระที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมมีความอภิรมย์ในการดำเนินชีวิต ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดปลักไม้ลาย จังหวัดนครปฐมจะชวนคุณผู้ชมมาพบหนทางบรรลุธรรม ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
การปฏิบัติธรรม การบรรลุธรรม หรือว่าการได้สำเร็จมรรคผลอะไรประมาณนี้ ว่ากันไปจำจริงแล้วก็ไม่ยากอะไรหรอก แต่เราตั้งค่าไว้สูงเกิน ตั้งค่าไว้สูงมาก สร้างภาพสิ่งวิเศษศักดิ์สิทธิ์ไว้สูงจนกระทั่งไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแท้ที่จริงแล้วชีวิตของเราทุกคน เราทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ย เหมือนกับการปฏิบัติธรรมนั่นแหละ เหมือนกันทุกประการ เพียงแต่เป้าหมายของการกระทำของเรามุ่งไปที่วัตถุประสงค์เนื่องในทางโลกทางการดำรงชีพ ส่วนในทางธรรมนั้นมุ่งไปในทางมรรคผลที่ว่าพ้นไปจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสาร หรือเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราพูดกันแบบปัจจุบันเชิงวิชาการ เราก็อาจจะมีกระบวนการปฏิบัติการ เช่นพวก System Process อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีแบบออกมาเป็นรูปแบบที่มี Input มี Process แล้วก็มี Output ใช่ไหม แล้วก็มี Feedback สิ่งที่เรารู้จากตำราตรงนี้เวลาปฏิบัติจริงๆ เราทำอย่างไรบ้าง ในการพัฒนาวิธีการของเรา ไอ้ตัว Feedback จะเป็นตัวช่วย มันช่วยอะไรบ้าง มันก็ช่วยนำไอ้ตัว Output ตัวนั้นแหละ มาบอกว่าต้องเอาอะไรเป็น Input แล้วก็บอกว่าอะไรเป็น Process Input คืออะไรอะ ปัจจัยนำเข้า ปัจจัยนำเข้าหรือวัตถุดิบที่เราจะเอาเข้าสู่กระบวนการแปรวัตถุดิบให้เป็น ผลผลิต ไอ้ process ก็คือกระบวนการแปรวัตถุดิบอันนั้นแหละให้เป็นผลผลิต ถ้าในเชิงพระศาสนาท่านเรียก วิธีการให้บรรลุมรรคผล กระบวนการเป็นวิธีการทำให้บรรลุมรรคผล ทีนี้มรรคผลคืออะไร มรรคผลที่ว่าเนี่ย พูดว่ามรรคผลมรรคผลมันรวมคำว่ามรรคกับผลเข้าด้วยกัน ที่จริงแล้วต้องการผลคืออะไร ผลคือ นิพพานใช่ไหม ถ้าผลคือนิพพานต้องต้องบอกให้ชัดก่อนว่านิพพานคืออะไร ถ้านิพพานมันไม่ชัด เราจะทำยังไงอะ มันเหมือนกับเราจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสิ่งนั้นมันคืออะไรมันต้องการอะไรเป็นวัตถุ ที่เป็นตัวเอาเข้าสู่กระบวนการผลิต ให้เกิดตัวเนี้ย สิ่งที่ต้องการนี้แหละ อย่างเช่นตอนนี้เขาต้องการอะไรบ้าง ต้องการวัคซีนโควิดโควิดมันเป็นยังไงอะเชื้อโรคมันเป็นพันไหนอะ เออแล้วมันจะแก้ไขอย่างไรตัวนี้มันถึงจะเป็นไปได้ ข้อมูล ที่เราต้องการ เป็นอินพุต มันต้องทำยังไงบ้าง ไอ้ตัว ที่เป็นผลคือ วัคซีนแก้โควิดเนี่ย มันมีอะไรอะไรอะไร เอาอะไรมาประกอบอะไรยังไงควรจะเป็นยังไงบ้าง มันต้องส่งไปที่อินพุตนั่นแหละ ให้เขาจัดหามา ตัวที่ทำหน้าที่จัดหาพวกเนี้ยเขาเรียกสติ ในทางพระสูตรว่าด้วยเรื่องของการบรรลุมรรคผลที่ว่าเนี่ย ท่านเรียกโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้ เริ่มด้วยสติ สติสัมโพชฌงค์ก็คือตัวที่ไปเอาข้อมูลมา ถ้าเราทำงานวิจัยภาษาอังกฤษเขาเรียก research ใช่ไหม research แปลว่า re and search แปลว่าหาอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่พูดพูดมาเนี่ย เอามาค้นคว้าหาอีกครั้งหนึ่ง มันมีความเป็น ไปได้อย่างไรถูกผิดขนาดไหน กระบวนการพวกนี้ มันทำมาแล้วหลายครั้งหลายหนมันไม่ได้ ต้องค้นหาใหม่ อันนี้เขาเรียก research ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก ความรู้เดิมที่มันปรากฏอยู่เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ความรู้เดิมที่บอกบอกที่เล่าหรือสืบทอดกันมาเนี่ย มันเกิดปัญหาคือมันใช้ไม่ได้ผล ถ้ามันไม่ได้ผลแปลว่า มันต้องผิดเนี่ย ถ้ามันผิดแปลว่า เราทำต่อไปก็ผิดไม่ได้หรอก มันต้องทำยังไง การค้นคว้าหาความรู้ใหม่ อันนี้คือ รีเสิร์ช แต่ที่มันจะมาหาใหม่เราก็คงจะรู้แล้วว่ามันเกิดจากการเห็นว่าความรู้เก่าใช้ไม่ได้ อันนี้ถ้าพวกนักปรัชญาเขาเรียกว่า antithesis พระพุทธเจ้าท่านก็ใช้วิชาการพวกนี้แหละ แต่สมัยนั้นคงไม่เรียกภาษาพันนี้หรอก ก็เป็นภาษาสมัยพุทธเจ้าไป ความจริงคำสอนของพวกพราหมณ์ สอนกันมาตั้งเยอะแยะแล้วแหละ ทำอย่างนี้มั่ง ทำอย่างนั้นมั่ง ทำอย่างโน้นมั่ง สุดท้ายมันไม่สำเร็จประโยชน์ ท่านก็ต้องมา ค้นคว้าใหม่ คำถามที่บอก อันนี้ใช่ อันนั้นใช่ อันนู้นใช่ จริงเหรอ อย่างกับพวกเราที่ทำกันทุกวันเนี่ย มี ค่านิยมในเรื่องของการปฏิบัติธรรม หลายๆอย่างปรากฏขึ้น ต้องมีการปฏิบัติ ต้องการ เวลา ต้องการสถานที่ ต้องทำท่าอย่างนั้นอย่างนี้ หลายๆอย่าง ก็คิดว่ามันคงจะ ได้อะ อย่างเนี้ยน่าจะได้อะ แล้วก็ทำไป แล้วไม่ได้ ถ้าไม่ได้แปลว่า มันไม่น่าจะใช่ หรือแปลว่าเราทำผิด ในที่นี้มีใครมั่งบอกว่าเราทำได้แล้ว ถูก เป็นพระโสดาบันแล้ว เรารู้ไหมว่าพระโสดาบันคืออะไรอะ แล้วเราจะเป็นได้ไงพระโสดาบันเป็นยังไงเรายังไม่รู้จักเลย เราจะบอกเราเป็นได้ไหมล่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราเรา เป็นอย่างที่เขาว่าเนี่ย เราก็เป็นอย่าง อย่างนั้นแหละ เขาตั้ง ความหมายของคำไว้ว่าอย่างนี้คืออะไร แล้วเรามีคุณสมบัติตรงตามคำนั้นเลย เราก็เป็นไง ตอนนี้เขาตั้งค่าว่าจะต้องมี คอเจ็บใช่ไหม ไอ แห้งๆหน่อยๆใช่ไหม แล้วมีความร้อนขึ้นสูงอะไรเงี้ยนะ ขั้นเนื้อขั้นตัว อะไรพันเนี้ย ตกลงนี้ ไปตรวจแล้วโควิด เราพอมีคุณสมบัตินั้นครบ แล้วก็ว่า เออ เราเป็น เราเป็นเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก เรารู้ว่าเราเป็นเลย ถ้าบอกว่าเป็นแม่ แม่ต้องเป็นไงมั่ง ต้องมีลูก จะเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญ ขอให้มีลูกกันแล้วกันผู้หญิงก็บอกเป็นแม่ผู้ชายอะ ไม่เป็น ผู้ชายไม่มีไม่ได้เป็นแม่เป็นพ่อ อะไรประมาณเนี้ย พอเรารู้สึกว่าเรามีลูกเราก็เป็นเนี่ย เป็นความรู้สึกที่มันเป็นเองไม่ต้องไปเสแสร้งแกล้งทำ แล้วก็ไม่ได้มีองค์ประกอบอื่นมามาเป็นเครื่องวัด เป็นแม่ต้องมีแขนสองข้างใช่ไหม ข้างเดียวเป็นได้ไหม มีขาสองข้าง มีขาข้างเดียวเป็นได้ไหม อะไรประมาณนี้แหละบางคนไม่ได้เราเป็นแม่ต้องมีศีลห้าครบ มีข้อเดียวได้ปะ อีกสี่ข้อขาดหมดเลยเป็นได้ไหม เป็นได้นะ เพราะอะไรคุณสมบัติของการเป็น ที่เขากำหนดไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเรามีครบก็เป็นแหละ แล้วพระโสดาบันเขาเป็นพันไหนอ่ะ พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เป็นพันไหนเป็นอย่างไร ถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้อ่ะเป็นไม่ได้ต่อให้เป็นแล้วจริงๆก็เป็นไม่ได้เพราะอะไรเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรไง เอามาดูเรื่องอนัตตา จริงๆแล้วร่างกายจิตใจเราเนี่ยเป็นอนัตตาอยู่แล้วจะทำหรือไม่ทำมันก็เป็นอนัตตา จะเสแสร้งแกล้งทำหรือไม่เสแสร้งแกล้งทำมันก็เป็นอนัตตาหลับหลับตื่นตื่นก็เป็น นะสติสตังไม่ค่อยดีเป็นคนบ้าใบ้เสียจริตก็เป็น เพราะอนัตตามันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นแบบที่เราเป็นเนี่ย จะกำหนดรู้ไม่กำหนดรู้มันก็เป็นอนัตตา เหมือนเราเป็นคนเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เรียกคนนะ เราจะรู้สึกว่าเราเป็นหรือไม่เป็นก็ตามอย่างนี้เขาเรียกคน ไปเจอ รูปร่างพันนี้นะพูดอะไรอย่างนี้อย่างนี้อ๋ออันนี้คนไม่ใช่แมว มันคนชัดๆแต่คนบางคนบอกเราไม่ใช่คนเนี่ยพูดแล้วแปลกไหม อาการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นนี่แหละมันเกิดขึ้นเพราะบัญญัติศัพท์ที่กำหนดหมายความหมายนั้นไว้ว่าเราเป็นอะไร ถ้าเราไม่เป็นก็ไม่ใช่ละ สิ่งที่เรากำหนดหมายเอาคำว่านิพพานเป็นวัตถุประสงค์ใช่ไหม นิพพานคืออะไร มันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติของเราเต็มที่เลย เพราะมันเป็นวัตถุประสงค์ไง ในโครงการอะไรก็ตามถ้าไม่มีวัตถุประสงค์กำหนดวิธีการปฏิบัติไม่ได้ วิธีดำเนินการอะไรมันทำไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีวัตถุประสงค์ ไม่เชื่อไปถามโปรเจกต์อะไรก็ได้ โปรเจกต์ no objective ไม่มี how to ทั้งนั้นใครใส่ how to มาผิด เพราะมันไม่มี วัตถุประสงค์ให้ทำอะไร เอาละมาดูนะเรากำหนดหมายวัตถุประสงค์ของเราว่านิพพานคืออะไรให้ชัด นิพพานคืออะไรกันแน่ คราวก่อนๆที่มาบอกนิพพานโดยศัพท์แปลว่าไม่มีเครื่องผูก เอานิยามใหม่ สิ่งใดที่ทำหน้าที่ผูกจะผูกสิ่งที่มีหรือไม่มี ถ้าจะผูก สิ่งที่ทำหน้าที่ผูกจะผูกสิ่งที่มีให้ถูกผูกหรือผูกสิ่งที่ไม่มีอยู่ สิ่งที่ไม่มีอยู่ถูกผูกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีให้ถูกผูกก่อน ถึงจะผูกได้อย่างมือเรามีไหม มี นั้นการถูกผูกมือมีไหม มีนี่เป็นเงื่อนไขที่ เนื่องกัน ถ้ามีการถูกผูกมือแสดงว่าเครื่องผูกมือเรามีไหม มีไหม มี เนี่ยเราจะรู้สึกถึงอันเนี้ย ว่ามือเราเมื่อมีอยู่การถูกผูกมือก็มี ร่างกายเรามีอยู่การที่ร่างกายถูกผูกก็มี ความเกี่ยวข้องเป็นชื่อของเครื่องผูกความผูกพัน เป็นชื่อของเครื่องผูก ความสัมพันธ์เป็นชื่อของเครื่องผูก ที่ไป ฟังคนนู้นคนนี้พูดมันเกี่ยวกันยังไงบ้าง ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า relationship แปลว่าความสัมพันธ์ใช่ไหม อย่างกับเราเนี่ย เมื่อเรามีแล้ว เรามีร่างกายแล้วใช่ไหมมีจิตใจแล้ว ความแก่ของเรามีไหม มี คำถามเขาถามนักเรียนว่า how old are you แปลว่า คุณแก่เท่าไหร่ แก่เท่าไหร่ใช่ไหม เราแปลว่าอายุเท่าไหร่ใช่ไหมน่าเกลียดแก่เนี่ยน่าเกลียด ก็เลยแปลว่าอายุเท่าไหร่ความจริงแปลว่าแก่เท่าไหร่ โอนแปลว่าแก่ใช่ปะ เอาแหละตกลงเราก็แก่ทันทีเลยตั้งแต่เกิด ถูกไหม ทีนี้พอเรามี เราก็แก่ ถ้าเราไม่มีเราจะแก่ได้ไหม เป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีเราจะแก่ได้ไงล่ะ เราจะบอกความแก่ของเราใครจะบอกความแก่ของเราเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มี ดังนั้นกระบวนการมันก็จะเข้ามาที่บอกว่าเราจะไม่แก่เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราไม่มีเท่านั้น ถ้าเรามีเราต้องแก่ เรามีเราก็จะต้องตายถูกไหม เพราะเรามีอยู่ความแก่และความตายของเราจึงมี ถ้าเราไม่มีความแก่และความตายของเราก็จะไม่มีถูกไหม เอาช่วยกันคิดช่วยกันคิดช่วยกันคิด เพราะถ้าไม่ช่วยคิดแล้วมันไม่เกิดปัญญาที่ถามทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เกิดโยนิโสมนสิการ ให้เกิดกระบวนการคิดพิจารณา ตามแบบอนัตตลกนสูตรท่านจะถามรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ตอบไม่เที่ยง ถ้าเราคิดว่ามันเที่ยงเราก็บอกเที่ยง เราคิดเห็นว่าอย่างไรเราก็ตอบไปตามนั้นกระบวนการใช้โยนิโสมนสิการนี่แหละก็คือ ลักษณะของคำว่าธรรมวิจัยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ถ้าเราทำไปตลอดสาย ไม่ออกไปนอกทางเขาเรียกตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว ด้วยความภาคเพียรนั้นๆเขาเรียกวิริยะ ไปในอารมณ์เดียวนั้นเรียกสมาธิ พอเรารู้ขึ้นมาก็เกิด ปัญญา จิตก็จะสงบลงระดับ อะไรที่มันเป็น ตามระดับนั้นถ้า บอกว่าเลิกเกิดได้แล้วก็จบ เอาละทีนี้ดูนะ เมื่อนิพพานเนี่ยไม่มีเครื่องผูก ถ้าเรามีเราก็ ถูกผูกได้ใช่ไหม ถ้าเรามีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับความแก่ของเราก็มี ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเรามีไหม ทุกคนมีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก่แน่นอน เอาละเมื่อเรามีเราก็แก่ เราจะทำไงให้ไม่แก่ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับความแก่ของเรา มันมีอยู่ก็ไม่นิพพานใช่ไหมถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับความแก่ของเราไม่มีเมื่อไหร่ เราก็จะนิพพาน ทำให้ความแก่ของเราไม่มีทำให้เราไม่มี ทำได้ไหม ถ้าทำได้ ก็สำเร็จประโยชน์ ถ้าทำไม่ได้ เราก็รู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้นั่นแหละ วิธีที่เราทำอยู่เนี่ยถูกไหม ถูกไหมถ้ามันถูกก็ต้องทำได้แหละ ถ้ามันทำ ไม่ได้แปลว่าทำไม่ถูก เอาละยากไหมเนี่ย ตกลงที่เราทำถ้าเราถามเล่นๆนะถามตัวเองเล่นๆว่าไอ้ที่เรากำหนด ยกมือขึ้นเอามือลง อย่างเนี้ยมันทำให้เราหยุดแก่ไหม ความแก่ของเราจะหยุดไปใช่ไหม ถ้าใช่ แปลว่าวิธีนี้ถูก ถ้าไม่ใช่แปลว่าวิธีนี้ผิด มันแปลตรงตัวอย่างนี้แหละ ถ้าใช่แปลว่าถูกไง ถ้าถูกก็ใช่นั่นแหละ ถ้ามันถูกจริงก็ไม่หยุดแก่ได้ความแก่หายไป ลมหายใจเข้าออกยุบหนอพองหนออะไรก็ตาม ในสำนักสายไหนๆเราลองตั้งคำถามดูว่า อันนี้ใช่ไหมที่ทำให้หยุดแก่เพราะความแก่เป็นทุกข์ เพราะความแก่ของเรามันสัมพันธ์กับเรานี่แหละ ถ้ามัน ตอบโจทย์ได้ว่าเออความสัมพันธ์นี้หายไปนิพพาน อันนี้ ถูกเลย ปัญหา ถ้ามันผิดแล้วทำทำไมอ่ะ มันคงมีอะไรถูก หรืออะไรผิดอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะ มันเป็นปมปัญหาอยู่ในกระบวนการนั้นๆ ในข้อที่ พระพุทธเจ้าแสดงไว้เรื่องอริยสัจสี่จำได้ใช่ไหม หนึ่งมี ทุกขอริยสัจถูกไหม สองมี ทุกขสมุทัยอริยสัจ สาม ทุกขนิโรธอริยสัจ สี่ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี่บาลีบางทีจะจำยาก เพราะเราเป็นคนไทยแล้วเปลี่ยนใหม่เอาแบบไทยๆ ทุกข์ แปลว่าทุกข์ใช่ไหมเราแปลอย่างนี้เลยทุกข์แปลว่าทุกข์ อริยสัจแปลว่าความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทุกขสมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ สมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรธอันที่สามนะทุกขนิโรธ อริยสัจแปลว่าความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์ อันนี้เราเรียกว่านิพพานใช่ไหมแต่ตัวจริงท่านบอกความดับทุกข์ อันที่สี่เรียกทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาแปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์แปลว่าวิธีทำให้พ้นทุกข์ทำให้ดับทุกข์ วิธีปฏิบัติเพื่อให้ดับทุกข์เพื่อให้ทุกข์ดับไปอะไรเงี้ย สรุปแล้ว ท่านบอกว่าทุกข์ เกิดเพราะเหตุ ทุกข์นั้นดับเพราะเหตุแห่งทุกข์นั้นแหละดับไป ทีนี้ทุกข์คืออะไรอ่ะ ทุกข์คืออะไร เราจะดับทุกข์ใช่ไหมต้องทำความเข้าใจเรื่องทุกข์ให้ถูกต้อง ต้องกำหนดรู้ทุกข์นั่นแหละท่านบอกว่าปฏิญญาปริญญา ปริญญายะปริญเยยะอะไรเนี่ยแปลว่ากำหนดรู้ เรากำหนดรู้ทุกข์หรือยัง ทุกข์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 คืออะไร ที่เราท่องกันจำได้มั้งนะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเคยท่องไหม ที่เขาท่องกันอ่ะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสาปิทุกขา ปิเยหิวิปโยโคทุกโข อปิเยหิวิปโยโคทุกโขอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา
พรุ่งนี้เราจะมาศึกษาหนทางในการบรรลุธรรมกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าได้เวลาของภาษาอังกฤษติดธรรมะกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำคำคมธรรมออนไลน์ โดยท่านววชิระเมธีมาให้ทุกท่านได้ทบทวนศัพท์ธรรมะภาษาอังกฤษกันสักหน่อยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชีวิตของคนเราก็คือเงาของความคิด Our lives are shadows of our thoughts. อยู่เหนือความคิดได้เมื่อไร อยู่เหนือความทุกข์ได้เมื่อนั้น If you can rise above your thoughts, you can rise above your suffering. ความทุกข์แท้ๆ อายุสั้น แต่เรามักต่ออายุให้มันด้วยความคิดวนเวียนซ้ำซาก True suffering is brief, but it lives on in your own thoughts. อยู่ให้เหมือนวันสุดท้าย ตายให้เหมือนกับยังคงอยู่ Live as if it is the last day. Die like you are still alive. หากวันนี้ถูกต้อง พรุ่งนี้ก็ไม่ผิด If today you are right, tomorrow you will not be wrong. อนาคตขึ้นอยู่กับมันสมองสองมือของตน ไม่ใช่ผลของพรหมลิขิต Your future lies in your hand and your brain, not fate. รักษาประวัติชีวิตให้ขาวสะอาด ไม่ประมาทในการทำหน้าที่ วันหนึ่งโชคดีจะมาเคาะประตู Keep your life clean, be cautious in your duties, and one day good luck will knock on your door. อยู่อย่างคนธรรมดา แต่จงใช้ปัญญาอย่างนักปราชญ์ Live a simple life, but be as bright as a wise man. หากคุณผู้ชมสนใจธรรมะภาษาอังกฤษในเรื่องใด ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เชื่อว่าสาระธรรมที่ทางรายการนำมาฝากจะช่วยให้ทุกท่านอยู่เย็นและเป็นสุข พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปด้วยคำว่า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ